เราเห็นที่เราไปสนามบิน
กำลังไปสนามบินพี่น้อง
ไม่ นี่นะ สิบเอ็ดกิโล สิบเอ็ดกิโลสนามบิน
สิบเอ็ดกิโลวะนี่
อ่า
อ๋อมันก็ไกล
ไม่ได้ไกลจากสนามบินเท่าไหร่หรอก
บ่ไกลดอกแป๊บเดียวก็ฮอด รถบ่ค่อยหลายเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์รถมันบ่ค่อยมีดอก รถว่างบาง
เป็นพระ
ส่งน้องไนแล้วก็สิ ไปถวายสังฆทานก่อน บ้านพู้นล่ะบ้านย่าทางพู้นหนองจอกพู้นพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนแต่หัวค่ำอยู่ ไปให้พระรดน้ำมนต์ก่อนจักบาดหนึ่ง เมื่อคืนพี่บอยก็ฝันคือกัน ฝันว่ารถถอยชนเขา
ถอยเองมัน
อ๋อ
ไหลชนเขา
รถมันรถมันถอยเองมันนะพี่น้อง มันฝันมันก็เลยว่า ไปวัดก่อน
ส่งในก่อนนะ
ส่งไหนก่อน
แล้วก็จะกลับอังกฤษแล้วลูกชายซิลิน น้ำไม่หนัก พ่อพ่อไกลสนามบินเลย ไป ไป
ภูมิแล้
ถึงบ้านก็
ว
อย่าลืมทักมาพี่หน่อยนะ
ครับครับ
เพราะว่าพี่บอยถึงไม่ใช่เหมือนภาคใต้ไม่ทักมาพี่เลย ไปถึงปุ๊บก็พี่บอยถึงพี่ดาพี่สาวดาพี่บอยถึงแล้วนะ
ถึงอังกฤษแล้วนะ
เออพี่ก็จะ
โล่งอกเลยถึงบ้านละ
อวยพรให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ ถึงบ้านนะนายนะ โอกาสหน้าหรือว่า ค่อยมาเจอกันใหม่คนเรามันมีโอกาสเจอกันได้ตลอดนั่นแหละ ก็มันก็อยู่ไกลเนาะมันไม่ใช่บ้านเราเนาะไปกันง่ายๆใช่ไหม ขึ้นเครื่องมาก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ขึ้นเครื่องมาขึ้นเครื่องไปก็ไม่ใช่น้อยๆตังค์ ตังค์ ไหนมาเที่ยวเมืองไทยรอบนี้ค่าใช้จ่ายไหนไปเท่าไหร่ละ
เยอะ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 มาก
ถึงแสนไหมถึงแสนบาทไหม
เลย
ครับก็
อยู่นครศรีธรรมราชใช่ไหม
ครับ
และไหนก็ทำไมขึ้นมาดอนเมืองนี่พี่แล้วก็
มัน
รอรอใช่ไหม
ลงไปตรงไม่ได้ลงไปตรงไม่ได้
อ๋อแต่ต้องรอดอนเมืองใช่ไหม
ครับจะรอดอนเมืองแล้วก็จากดอนเมืองก็สองชั่วโมง
รอนานไหม อ๋อบินต่อเลย
ครับ
อ๋อพี่นึกว่าไปนอนโรงแรมอีกไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเนาะแล้วจองไปจองจองยาวเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ว่า ครับ
อ๋อ
อ๋อต้องมาขึ้นที่ดอนเมือง เออใจหายน้องน้อยไปใจหาย
ไปถึงสนามบินแล้วถ่ายรูปด้วยนะนายถ่ายรูปกับพี่ก่อน ไป ส่งไหนสนามบิน ครับมาไหนแล้วนี่ มืดไหม ยังไงนายตื่นเต้นนะ อ่านี่ฮะกลับบ้านแล้วนะไง กลับอังกฤษแล้ว เนี่ยกำลังถึงสนามบิน ไป ส่งถึงกล้วยเลยกล้วยเลย
อาสนามบินล่ะ
คนเรา สนามบินแล้วนี่
ท่าอากาศ
เราถ้าถ้าหากไม่มีวาสนาต่อกันก็ไม่ได้เจอกันนะนายใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม ว่าเรามีวาสนาต่อกัน ทั้งที่
ไม่เคย
ไอ้ไม่เป็นคนอื่นซะด้วยอ่ะ เรามารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะนายนะ นับถือกันนะ
ครั้งแรกนี่ที่ขึ้นมาสุวรรณภูมิ
ไม่ใช่ว่าจะมาคบกัน
<laughs> พี่ไม่เคยมาเนี่ยน้องไนท์
โน่นโน่น มาคบกันด้วยใจ เขาขอบขอบคุณแม่ด้วยนะนายนะบอกแม่ด้วยบอกแม่สลินด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณมาก
เครื่องบินพี่น้องเครื่องบิน
นี่ฮาน่าเออ นี่ไงสุวรรณภูมิ Airport International นะครับ
ก็บ่เคยมาเลยพี่น้องครั้งแรกนี่นี่มาส่งน้อง
อยากอยากไปเที่ยวนะพี่ก็อยากไปอยากไปอะไรแต่ว่าพี่ไปไม่เอาอ่ะ
กลัว
กลัวขึ้นเครื่อง
อะไรใกล้ๆ ไปนะ
อยากไปอยู่อยากไปอยู่แต่ว่ายัง ยังไม่มีตังค์
ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
เอาให้ เอาให้พี่มีตังค์ก่อนพี่ก็จะไปพี่มีตังค์ ยังผ่อนรถผ่อนลาอยู่ไหนเอ้ยลำบาก
อันนี้รถอ่าอะไร
ไหนช่องไหนนะ
เออ ช่องสี่ก็ได้อ่ะสี่
ช่องสี่เนาะ
ทำไมรถเมล์มันต้องวิ่งตรงเนี้ย ไปละ กระเป๋าใหญ่ไปแล้ว เอารถอ๋อเขาต้องใส่รถใช่ไหม
ไปกินช็อปเลยใช่ไหมปลอดภัย ไหนไปแล้วอาจารย์ ซุ่มมาเลย ไหนไปแล้ว ไปแล้ว
พี่บอยส่องหาน้อง อ่านั่นไง ที่จริงเราเข้าไปได้นะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ครับผมก็ใจหายเหมือนกันนะครับไนท์เขา ไปนะครับ สดาถึงน้ำตา น้ำตาลงเม็ดเลยเหมือนกัน คิดถึง ไนท์อะเนาะแบบว่าเห็นไนท์มาอยู่ด้วยกันหลายวัน สามสี่วันนะ ก็ คิดถึงน้องเขาเหมือนกัน ไนท์เขาคนน่ารักนะครับเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับนิสัยดีมากเลยนะ ใครได้สัมผัสได้รู้จักไนท์นี่นะโอ้โห สุดยอดครับไนท์เป็นคนที่สุดยอดจริง คนที่ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ นิสัยดีพูดจาดีด้วยนะครับเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะครับไนท์ สุดยอดสุดยอด ชายสิรินนะครับ ตอนนี้ไนท์กลับเขาบอกว่านู่นปีหน้าเขาจะมาใหม่นะครับ ปีหน้าเขาจะมาใหม่ ผมก็ได้พาเขาไปเที่ยวทุกที่นะฮะลูกชายสิรินก็พาเขาไปเที่ยว ที่เขาอยากจะไปผมพาไปหมดทุกที่ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรกับไนท์สักสักอย่าง นะครับ ไม่ได้คิดว่าโอ้ค่านั้นค่านี้ค่าโน้นนี่มีมีแต่น้ำใจของนักของไนท์เขาเองนะครับ ผมว่าไม่ได้เรียกอะไรสักอย่างผมบอยเต็มใจที่จะพาเขาไปเที่ยวนะครับ แต่ สิรินเขาก็ โอเคนะเขาก็แนะนำมาหาหนุ่มบอยที่บ้านหนุ่มบอยก็พาเขาไปเที่ยว นู่นนี่นั่น น้องนายอยากจะไปไหนผมพาไปหมดนะครับโดยที่ผม ไปด้วยใจจริงไม่ได้คิดอะไรสักอย่าง นะครับแต่ไนท์เขาคงไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเขาก็มีน้ำใจให้หนุ่มบอยเล็กๆน้อยๆนะครับหนุ่มบอยก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องไนท์มากเลยขอบคุณสิรินเหมือนกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอนนี้ยังยังยังนะฮะเดี๋ยวผมจะไป
ขอบคุณค่ะ
หลังจากส่งไนท์เสร็จผมตอนนี้ผมก็จะไปที่อะไรนะดา
ถวายสังฆทาน
อ่าเป็นไงดามีความรู้สึกยังไงบ้างพูดให้ เอฟ ซี ฟังด้วยว่าเป็นยังไงอะไรยังไงไหนไป
เอ่อ คิดฮอดแหล้วเนาะพี่น้อง
คนไม่ใช่มาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแค่ สามสี่วันก็ถือว่านานแล้วนะใช่ไหมล่ะดา
อืม
ก็ถือว่านานนะครับพี่น้องเออถ้าเราอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ไปเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ อันนี้ กินข้าวด้วยกันอะไรไปด้วยกันตลอด
เออ
สามสี่วันมาเนี่ย
ไปไสก็ไปนำกันไง
อ่า บอยไม่ได้ทิ้งน้องนะครับอยู่คนเดียวผมไม่ผมไม่ทิ้งนะครับ ผมก็ต้องไปรับน้องตลอด เพื่อ กลัวน้องเขาแบบ
เหงา ย้านเพิ่นเหงา
เออกลัวน้องเหงานะครับหนุ่มบอยก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรก็เสียเวลางานมาต้อนรับน้องเขาอย่างเดียวนะครับ
สองสาม
โดยที่หนุ่มบอยไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะไม่ได้คิดอะไร อ้าวไอ้ดาพูดหรือผมพูดเนี่ย เออดาพูดไปมันก็เหมือนได้กลัวไม่ดีเลย วันนี้ ก็ ก็รู้สึกหน่อย
ความรู้สึกบ่ ก็ใจหายนิดหนึ่ง บ่นิดละหลายเติบอยู่
อืม
มัน
ก็คิดฮอดเธอเนาะไม่ใช่ไร
โทรยังไม่ได้
โอ้ก็บอกไปสิละ
อ๋อ บ่จักสิเว้าหยังดอก มันแบบว่า มันตื้นตัน มัน
ไม่คนมันเคยอยู่ด้วยกันเคยเคยคนมันเคยแบบ
อืม
กินด้วยกันหลายมื้อนะมันก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม กินนำกัน ไปเที่ยวนำกัน
อ่าธิดาน้ำตาคลอเลยไหนเอ้ยคิดถึงน้องไหน
กิน
<laughs> เออ น้ำตาตกเหมือนกันเห็นแล้วมัน เคยนั่งด้วยกันเนาะเคยนั่งคุยกันมาหลายวันเออถ้าไหนมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงกลับไปอีกอย่างอันนี้คุยกันตั้งนาน วันสองวันไหนเอ่ย
สิบสิบสาม
ธิดาก็
สิบสี่
เออ
ยี่สิบห้า สามวัน
เออ ธิดาก็ น้ำตาซึมเหมือนกัน